สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ตอนนี้ย่าหนิงก็ออกมาดูนานะคะ ดูน้ำแห้งหรือยังนะคะ เริ่มแห้งแล้วล่ะค่ะ น้ำจากตะกร้าเริ่มแห้งแล้วนะคะ นี่ ก็ปล่อยออก เริ่มแห้งแล้ว ตอนเย็นนี้ก็คงจะแห้งนะคะ มันก็ไหลเร็วอยู่ ออกมาดูสระปลาก่อนนะคะ โอ้ มืดฝนมาอีกแล้วนะคะ นู่น ครึ้มฝนมาอีกแล้ว มันจะแห้งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฝนก็จะมาอีก ซ้ำอีก มาดูสระปลาก่อน น้ำท่วมสระปลาหรือเปล่า โอ้ย ผักบุ้งก็เยอะเหลือเกิน ป้า ผักบุ้งนะคะ เต็มนาเลยผักบุ้ง เยอะมากๆ เลย กินไม่หวาดไม่ไหว กินผักบุ้งเลยทุกวัน ตอนนี้ก็เป็นร่มไม้ขึ้นมา ให้เป็นร่มไม้จะได้มีร่มอยู่หน่อย ไปดูสระปลาก่อน ฝนมืดฝนแล้ว น้ำจะท่วมสระปลาอีกหรือเปล่า พายุก็จะมาแล้วนะคะ โอ้ พายุมาเรื่อยๆ เลยเนาะ โอ้ นู่น โอ้โห น้ำใสมากๆ เลย มีลูกกบลูกเขียดหรือเปล่านี่ โอ้โห อะไรบ้อนนะ ลูกกบบอ ลูกกบลูกเขียดบ้อนบอ โอ้โห น้ำเต็มเร็วมากเลยนะคะ ฝนตกเนาะ ตอนนั้นไม่มีน้ำมันแห้ง อ๋อ ลูกกบหรือลูกอะไร โอ้ มันบ้อนเต็มไปหมดเลย โอ้โห เป็นตาอยากลงไปส่อนเถอะเนาะ อ๋อ ลูกอะไรหนอ หรือว่าลูกกบ ตอนนั้นว่าจะเอากบมาปล่อยไว้ตรงนี้อยู่นะคะ กบที่นาย่าหนิงก็เยอะนะคะ ย่าหนิงเคยมาปล่อยกบไว้ให้มันออกลูก อ้าว ฝนตกลงมาแล้วตอนนี้ นู่น ตกอีกแล้วฝน อ้าว ปล่อยน้ำออกจากตะกร้าก็ยังไม่หมดเลย ฝนจะซ้ำอีกแล้ว ท่วมนาข่อยคักๆ บัดนี้พี่น้องเอ้ย ทำไมถึง ถ้าตกก็ตกเหลือเกินเนาะ อยากจะให้แดดมั่ง กรีดยางก็ไม่ได้กรีด เพราะฝนตก น้ำก็ท่วมสระท่วมนาแล้ว สระนู่นก็คงจะท่วม น้ำใสสวยมากเลย แต่ก่อนน้ำจะแดงนะคะ ขุ่นนะคะ ปีนี้น้ำใส ปลูกบัวไว้บัวก็ตายหมด ตอนนั้นมันแล้งเนาะ บัวก็ตายหมด แล้วก็เหลือแต่ผักบุ้งกับผักเกษตรน้ำ หญ้าอย่างอื่น มันก็ตายหมดดีอยู่นี่ เดี๋ยวจะซื้อปลามาปล่อยซะดีกว่าเนาะ ปล่อยปลา ถ้าปล่อยปลาฝนมาเยอะ ปลาก็ไป ปีนั้นย่าหนิงปล่อยปลาเต็มไปหมดนะคะ ปลาเต็มสระเลย ให้อาหารทุกวันทุกวัน พอฝนมานะคะ น้ำทะลักเข้ามานะคะ ล้นสระเต็มเลย แถวนี้ท่วมหมดเลยนะคะ ทั้งท่วมสระทั้งท่วมนาย่า แล้วก็น้ำปลาก็ไปนะคะ โอ้โห ใส่มองกันไปแทบแถวนั้นเลย ล้นเลยนะคะ ตั้งแต่นั้นย่าก็ไม่ซื้อปลามาปล่อยอีกเลยนะคะ ขาดทุนนะคะ ปลาไปหมดนะคะ สระนี่แหละก็เลยไม่ซื้อปลามาปล่อยอีกนะคะ ก็ให้มันเป็นปลาธรรมชาติ คือให้มันลูกกบมาไข่แล้วก็ให้มันเป็นปลาธรรมชาติเอาดีกว่า ไม่งั้นมันไปหมดอีกนะคะ โอ้โห ผักบุ้งนะคะ เต็มนาเลย ผักบุ้งก็ผักบุ้งแท้ๆ ป้า พี่น้องเอ๋ย กินไม่หวาดไม่ไหว เก็บไปก็เอาไปทำผัด ผัดแล้วก็ลวก ลวกแล้วก็ผัด แล้วก็ลวกกินกับส้มตำนะคะ ทำพริกกะปิก็เก็บอีกก่อน อุ้ย ลงมาเก็บอีกก่อน อดใจไม่ได้ เห็นผักบุ้งสวยๆนี่ก็ เราก็อยากเก็บได้ อดใจไม่ได้ได้เนาะ ดูสิยอดมัน สวยมากเลย ดูสิ นี่ โอ้ย ใครจะไม่อยากเก็บเนาะ นี่ นี่ยอดผักบุ้งนะสวยจังเลย ดูสิคะ นี่ ก็เก็บไปอีกก่อน เก็บไปไว้ เผื่อเราอยากกินตอนไหนเราก็กิน ผักบุ้งสวยขนาดนี้เนาะ นี่ คนที่ไม่มี เขาก็อยากกินเด้ คนที่มีก็กินบ่อย กินประจำทุกวัน ก็น่าจะเป็นผักบุ้งอยู่แล้วเนาะ ก็กินทุกวันนะคะ บอกให้ใครมาเก็บเขาก็ไม่มาเก็บ เสียดายจัง มันจะแก่เนาะ นี่ โอ้ย อะไรผักบุ้งจะขนาดนี้นะคะ ดูสิคะ เต็มนาเลย เยอะมากแล้วก็สวยด้วย เดี๋ยวจะโทรให้ทางหลานมาเก็บผักบุ้งก่อน หลานทำไมไม่เก็บผักบุ้ง โอ้โห สวยจริงๆนะคะ เต็มนาเลยนะคะ ผักบุ้ง ผักบุ้งทั้งนั้นเลย โอ้โห จะเก็บหวาดเก็บไหวไหมนี่ ผักบุ้งสวยๆ ยอดอ่อนๆ โอ้ย เก็บผักบุ้ง งามแท้ๆนะคะ อ่อนแท้ๆนะคะ เยอะด้วย ไถนาปลูกนานี่ผักบุ้งก็จะเป็นปุ๋ยนะ เขาบอกว่านาไหนที่ผักบุ้งดี ผักบุ้งเยอะนี่ จะข้าวดีนะคะ จะเป็นปุ๋ยนะคะ นาย่าหนิงชอบเป็นผักบุ้งนะคะ ถึงข้าวดี ถ้าไม่มีน้ำก็สูบที่น้ำห้วยกระแสนนี่ค่ะ นี่คือห้วยกระแสนนะคะ สูบน้ำห้วยกระแสนขึ้นมานะคะ เวลาดำนะคะ ถ้าน้ำฝนไม่พอนะคะ นาเราติดห้วยนะคะ ก็มีโอกาสดีหน่อยนะคะ ที่มีนาติดห้วย พอตะกร้านะคะ ถ้ามันแดดนะคะ น้ำไม่มี น้ำฝนลงมาไม่ทัน ฝนทิ้งช่วง เราก็สูบน้ำที่ห้วยกระแสนขึ้นมานะคะ โอ้ แห้งแล้วนะคะ ตะกร้าย่าหนิงแห้งแล้ว นู่น แห้งแล้ว นี่ ปล่อยน้ำออกเร็วมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ปล่อยน้ำออกเร็วมากเลย ปล่อยแค่ตอนเช้า ยังไม่ค่ำแห้งแล้ว เดี๋ยวพอมันค่ำๆนี้แดดช่วยเหลือหน่อยนี่ก็คงจะแห้งหมดนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ช่วยดูคลิปให้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ